สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายเกม Cookie Run นะครับ อยู่กับรายการ Sun ที วี Game นะครับ ก็อยู่กับในเซิร์ฟ Kakao นะครับ KaKao Cookie นะครับ อ่า ซึ่งเซิร์ฟนี้ผมก็มีคุกกี้อยู่แค่นี้นะครับ อ่า ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้วก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ ส่วนเจ้าคุกกี้เปปเปอร์มินต์นี่เต็มแล้วนะครับ ผมจะมาทดสอบการทำคะแนนของมันนะครับ ส่วนเจ้าคุกกี้รสส้มนี่ ผมได้มาจากการทำคะแนนในนี้นะครับ ไม่ทำคะแนนหรอกครับ ก็เก็บไปเรื่อยครับ ผมพูดผิดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ไอ้นี่นะครับ เนี่ยคริสตัลหนึ่งร้อยแล้วก็บวกกับคริสตัลที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เขาผิดนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ มาเริ่มเล่นเลยดีกว่านะครับ ผัดก็เป็นเจ้าซากุระนะครับ อ่า กดเริ่มแล้วนะครับ อ่ะ ซึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาทดสอบไมค์ใหม่นะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ ก็เลยเล่นทำคะแนนในนี้เลยนะครับ อ่า จะดีกว่านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะลงวันพรุ่งนี้นะครับ เพิ่ง เพราะตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับ เพราะ เพราะผมกำลังจะนอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้เวลาประมาณ บ่ายๆช่วงเย็นๆได้มั้งครับ เพราะผมมีธุระอีก ถึงจะว่างลงนะครับ อ่า ถ้าจะเปปเปอร์มินต์นะครับ คู่กับ คู่กับเพชร อ่า คู่กับเพชรหรือเพจนี่แหละครับ อ่า เพราะหลายคนชอบเรียกว่าเพชรหรือว่าเพจ คู่กับเพจของมาริแจ็คสัน หมายเลขสองนะครับ ก็จะดีกว่านี้นะครับ สมบัติก็ใช้อย่างนี้แหละครับ ก็ สมบัติก็ใช้พวกเพิ่มคะแนนจากการขี่สัตว์นะครับ ซึ่งผมก็ใช้คะแนนจากการขี่สัตว์เหมือนกันนะครับ นี่ข้างล่างครับ ของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะตอน ตอนนี้ผมก็ เอิ่ม ไม่ค่อยได้เล่น อ่า เซิร์ฟนี้ แต่ช่วงนี้ผมเล่นแล้ว อ่า เล่นบ่อยแล้วด้วย เซิร์ฟนี้ เป้าหมายต่อไปของเกม เกมนี้ของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เก็บตังค์อัพคุกกี้รสส้มให้เต็ม แล้วก็ ไปอัพพวกเยลลี่ พวกนาฬิกาให้เต็มนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาอัพคุกกี้กับเพชรที่ยังอัพไม่เต็มนะครับ อัพให้เต็มให้หมดนะครับ ใช้หลายดวงนะครับ หัวใจ คะแนนตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้าน ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ สามสิบ ล้านนะครับ ขี่วานต่อครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เล่นคะแนน เกินไม่ได้นะครับ เล่นคะแนนเกินสามร้อยล้านยังไม่ได้นะครับ เพราะ ของมันเอิมอ่อนมากครับ กระจอกมากครับของสมบัติ ก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยนะครับ ส่วนตอนนี้ของเซิร์ฟไลน์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ก็แค่อีเวนต์เก็บลูกบาศก์ ให้ไอ้คุกกี้เลมอนนะครับ คุกกี้มะนาวก็ มาวันศุกร์ วันศุกร์ที่สี่นะครับ มาวันศุกร์ที่สี่นะครับ คุกกี้มะนาว เดี๋ยวถ้าคุกกี้มะนาวมาของไลน์ของไลน์เมื่อไหร่นะครับ ผมจะ มารีวิวให้ทันทีทันใดนะครับ เดี๋ยวถ้าคุกกี้รันเกาหลีผมมาเทพกว่าของไลน์เมื่อไหร่นะครับ ผมจะมารีวิวให้อีกครั้งนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียกว่ารีวิวหรอกครับ ก็แค่มาทดสอบไมค์นะครับ คลิปนี้ก็เลยทำคะแนนไปด้วยเลยนะครับ อ่าครับ เยี่ยมครับ ได้เก็บไอเทมวิ่งความเร็วแสงครับ ตอนนี้คะแนนก็ ร้อยล้านเข้าไปแล้วครับ ถ้าร้อยล้านนี่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับ ตอนจบนะครับ ตอนนี้คะแนนก็ร้อยสิบสามล้านนะครับ อืม เสียวครับ อ้าว วันนัดหมีครับ อ่า โดดครับ อืม ถ้าเมื่อกี้นี่กดสองนิ้วพลาดนะครับ ก็ไปเลยนะครับ ชน คงจะได้ขี่วันสักรอบมั้ง ได้เปล่า มันอยู่ที่ปริมาณที่พลังงานครับ ไม่รู้จะได้ขี่วันสักรอบเปล่าครับ ถ้าได้ก็ดีนะครับ อ่าครับ เก็บหัวใจครับ น่าจะได้ ได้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  นี่ครับ อ่า พร้อมเก็บเลือดขวดใหญ่ด้วยนะ เนี่ยครับ อ่าครับ ผัดหลังนะครับ ซากุระมาแล้วครับ มาดูกันสิครับว่าจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็อยากจะทำดูนะครับ อ่ะ มันใกล้วันอาทิตย์แล้ว ก็เลยอยากจะทำอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญประจำอาทิตย์มานะครับ เพื่อเอาไปแลกของรางวัล ยังไม่ถึงตัวเองเลยนะครับ ยังไม่ถึงตัวผมเองเลยครับ ยังใครอยู่ก็ไม่รู้นะครับ อืม กระโดดจ้ำจ้ำนะครับ จ้ำเข้าไป พยายามไม่ให้โดนสิ่งกีดขวางครับ อืม ด่านสุดท้ายแล้วครับ ด่านที่สิบ แท่นบูชาของชนเผ่าสับปะรดนะครับ เชียร์ลีดเดอร์มาช่วยยังวะ อ๋อ ยังนี่วะ ลุ้นเชียร์ลีดเดอร์ครับ เชียร์เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์ โอ้ เชียร์ลีดเดอร์ไม่มาครับ เสียดายมาก สองร้อยเจ็ดสิบล้านก็โอเคครับ เชียร์ลีดเดอร์มาน่าจะได้ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เออ อ่ะ ซึ่งของไทยครับ ผมก็ยังไม่ได้สื่อล้านสักทีนะครับ ของไทย สี่ล้านนี่สำหรับผมนี่ถือว่ายากมากครับ ยังทำไม่ได้เลยครับ อ่า สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ